โฟล์คสวาเก้นเปิดตัวรถตู้เจเนอเรชั่นใหม่ ถูกใจและตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการรถสำหรับครอบครัว หรือผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางแบบสบายๆ รถตู้โฟล์คที่ขายภายใต้ชื่อ คาราเวล ซึ่งได้ทำการตลาดมาแล้วถึง หก เจเนอเรชั่น และล่าสุดเจเนอเรชั่นใหม่ก็ออกมา โดยมาภายใต้รหัส ที เจ็ด ซึ่งบอดี้ของเจนใหม่นี้สามารถออกแบบได้อย่างลงตัว และมันก็ไม่ได้เทอะทะเหมือนเจนก่อนเลย Volkswagen Series Caravelle ตั้งแต่สมัย ที ห้า ออกมาในปี สองพันสาม ก็มีการลากยาวแพลตฟอร์มต่อเนื่องจนมาถึง ที หก ก็ไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงแพลตฟอร์มมาก่อนเลย แต่ Volkswagen Caravelle Generation ใหม่นี้จะสร้างในแพลตฟอร์ม เอ็ม คิว บี หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือสถาปัตยกรรม เอ็ม คิว บี ซึ่งมันก็คือแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งของ Volkswagen Group นั่นแหละครับ ซึ่งก็นับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โดยจะมาใช้ชิ้นส่วนและระบบขับเคลื่อน ร่วมกับรถเก๋งในค่าย ยกตัวอย่างเช่น ทีกวน พาสาท และ Audi สารพัดรุ่น แพลตฟอร์มใหม่ เอ็ม คิว บี จะมีความพิเศษอยู่ที่จะมีกระจกเล็กๆอยู่ภายใต้เสา A เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการมอง และในเจนใหม่นี้จะให้พื้นที่โดยสารมามากกว่าเจนที่แล้ว ซึ่งจะเป็นแบบเจ็ดที่นั่ง จุดเด่นอีกอย่างก็คือเบาะนั่งตอนสอง สามารถหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ตามมาด้วยคอนโซลกลางอเนกประสงค์ที่สามารถเลื่อนไปมาได้และกลายเป็นโต๊ะ ซึ่งมันก็สามารถวางแก้วน้ำ หรือวางอย่างอื่น เช่นหนังสือได้แบบสบายๆเลย และก็เพิ่มความหรูของรถด้วยหลังคา Panoramic Sunroof กับระบบจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้ว กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และรถคันนี้ก็มีความล้ำไปถึงขนาดที่สามารถชาร์จสมาร์ทโฟนผ่าน wireless ได้ หรือก็คือการชาร์จโทรศัพท์ผ่านคลื่นสัญญาณนั่นเองครับ โดยไม่ต้องเสียบปลั๊ก และมาพร้อมกับจอแสดงผลข้อมูล Head Up Display ที่เป็นการแสดงผลบนกระจก Volkswagen Generation นี้ให้เครื่องเสียงที่มีกำลังขับถึง หกร้อยสี่สิบ วัตต์ และลำโพงอีก สิบสี่ ตัว มาถึงฝั่งด้านเครื่องยนต์บ้าง โดยมันจะมากับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ ที ดี ไอ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แรงม้า และยังมีเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ ที เอส ไอ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แรงม้า กับ สองจุดศูนย์ ลิตร สองร้อยหนึ่ง แรงม้าเพิ่มมาอีกด้วย ระบบขับเคลื่อนล้อหน้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่แบบ ดี เอส จี เจ็ด Speed เป็น Shift by Wire ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า และสิ่งสุดท้ายที่เราจะพูดถึงก็คือระบบความปลอดภัยที่ให้มาหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ที่เป็นระบบปรับความเร็วรถโดยอัตโนมัติ เพื่อรักษาระยะห่างจากคันหน้า กับ Lane Assist ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และสุดท้ายระบบช่วยจอดรถกึ่งอัตโนมัติ อันนี้จะไม่เชิงว่าเป็นแบบ Self Driving นะครับที่ขับเองแต่ว่าจะเป็นกึ่งๆอัตโนมัตินะ คลิปนี้นะครับก็เป็นการพูดถึง Volkswagen Caravelle Generation ใหม่นะครับ ซึ่งก็คือ Generation ที่ เจ็ด ก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย